ขอเชิญคุณป๊อปปี้ครับ
สวัสดีครับตัวเองสวัสดีครับตัวเอง
อันนี้ท่าอะไรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ต้องขออภัยจริงๆวันนี้ไม่ได้มาในฐานะเฟยนะครับ แต่มาในฐานะป๊อปปี้ สวัสดีครับ ขอสักหนึ่งคำคมก่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ครับ
คนหล่อหาไม่ยากครับ แต่ถ้าหาคนหล่อมากๆ มีผมคนเดียว ความมั่นใจมาแล้วความมั่นใจมาแล้ว
คุณป๊อปปี้ครับ
ครับ
4 ปียังเล่นมุกเดิมอยู่นะฮะ
อันนี้ผมคิดไม่ได้คิดเผื่อมาสำหรับมุกใหม่เพราะผมคิดว่ามุกนี้เนี่ยใช้ได้เวลาที่เรามั่นใจที่สุด
อ่ะ
พอถึงเวลารู้อยู่แล้ว เราขึ้นเวทีเรารู้อยู่แล้วว่าเราสู้คุณซีไม่ได้ เราหล่อสู้คุณป้าไม่ได้
ครับ อันนี้รู้
อ้าว อ้าวทำไมคุณรู้อ่ะ
agree ครับเห็นด้วยครับแล้วไงต่อฮะ
อ๋อเห็นด้วยเห็นด้วย อันนี้คือผมต้องร้องเพลงไหมนะอ๋อเว้
เฮ้ย อันนี้คุณร้องเป็นนะฮะ
ร้องเป็นนิดหน่อยครับพอดีผมฟังเพลงนี้บ่อยมาก แล้วผมชอบมากๆด้วยเพลงนี้
อืม
น้องนุ่นนิวร้องเพราะมากครับเพลงนี้ ใช่ครับ
เดี๋ยวมีเวอร์ชันนุนิวร้องด้วยครับ
ไปคุณไม่ต้องทำพิธีกรแล้วเอาสคริปต์นั้นออกมา
โอเคฝากด้วยเดี๋ยวผมไปเป็น
เอาหยอกหยอกหยอกอ่ะ
special guest แทน
หยอกครับอ่ะ
ผมจะให้คุณสวัสดีแฟนๆก่อนแล้วก็นี่รอบๆเลยทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็เอาผมพูดตรงๆเลยนะ ผมไม่ได้เป็น Special Guest มานานแบบนับปีได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวตอนก่อนขึ้นเวทียังบอกคุณซีอยู่เลยว่าตื่นเต้น ดังนั้นวันนี้ผมขอเสียงกรี๊ดสำหรับการตื่นเต้นของผมได้ไหมครับ ให้ผมหายตื่นเต้นได้ไหม
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ชื่นใจไหมนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็ฝากผลงานได้เลยแล้วกันครับ ผมไม่ได้ลงละอ๋อยัง
ยังไม่ไปครับ
เร็วไปเร็วไป
อ๋อเร็วไป โอเค
รีบฮะ
โอเค
อ่ะ ผมถามคู่เลยแล้วกันเป็นคำถามเล็กๆน้อยๆอ้าวโอ้โห
ครับผม
วันนี้คุณมาดูแลคุณซีหรือเปล่าฮะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อก็ยังมาดู
หลังจากนี้เป็นเวลาดูแลคุณซีแล้วครับ
อ๋อคือกลับไปเป็นอาเฟยเหมือนเดิม
กลับมาเป็นอาเฟยครับ
โอเคครับ
ถ้ายืนประกบข้างเมื่อไหร่รู้เลยว่าผมเป็นอาเฟยแล้วครับตอนนี้
โอเคครับผมอยากรู้ว่า
ครับ
คุณทั้งสองคนเนี่ยคืออย่างที่ทุกคนรู้ว่าในชีวิตจริงเขาคือเพื่อนรักกันมากๆพวกเราทุกคนคือเพื่อนรักกัน มีอุปสรรคไหมฮะกับการเล่นซีรีส์ที่ต้องเป็นอาเฟยกับ เฮียเหลียนฮะ มันต่างไหม
อุปสรรคน่าจะอยู่ที่เฮียมากกว่าครับผมเพราะว่า ปกติ <laughs> ป๊อปปี้เป็นคนแบบ ไม่ใช่ตลกนะหน้าตลกอยู่แล้วอะ <laughs> แต่ไม่ได้แบบว่านี่ มันยิ่งบวกความตลกในแบบว่าเวลามุกเขาเล่นไปอะไรเงี้ยแล้วเราแบบต้องกั้นขำอะไรเงี้ยหลายครั้งแล้วก็
ครับ
มี magic moment อะไรหลายอย่างหลายรอบอะไรเงี้ยใช่แต่สนุกครับ happy มากเพราะว่า ระหว่างที่ไม่ได้ถ่ายทำเขาก็จะเป็นสีสันในกองเล่นมุกเล่นนู่นพูดนั่นพูดนี่
อืม
ใช้คำว่าพูดมากได้ไหมครับ
ได้ครับครับผมครับ
ได้นะ
ได้อะฮะ
<laughs> ได้นะฮะคือผมกับคุณซีเนี่ยคือเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แล้วพอตอนที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้ อย่างที่คุณซีบอกเลยมี magic moment เกิดขึ้นเยอะสำหรับการที่ทำเอกสารตกบ้างทำปากกาตกบ้าง
ปากกา iPad
สิ่งเหล่านี้คือเป็นเรื่องบังเอิญทั้งหมด โดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยครับส่วนในที่ตั้งใจก็แบบพวกเดินสะดุดบ้างมีนู่นมีนั่นคือผมแค่รู้สึกว่าเรามาซีนนึงอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรได้มั่งเราก็เลยซีนไหนที่มีเฟยขอหน่อยแล้วกัน ก็เลยเพื่อให้เพราะคุณซีเขามีหลายซีนอยู่แล้วเขาหล่อทุกซีนอยู่แล้วงั้นผมมาขายตลกเลย ก็เลยอ้าวได้ผล ปรากฏว่าก็มีแบบกระแสตอบรับที่ดีมากๆ แล้วก็ผมพูดตรงๆเลยว่าถ้าไม่ได้คู่แสดงที่ดีแบบคุณซีกับน้องลูนิว
ใช่ครับ
ผมก็ไม่มีแบบนี้เช่นเดียวกันครับ
อื
จริงๆ
ม
ผมไม่มีการยื่นสคริปต์ถามก่อนนี่คือผมเขียนคำถามสดๆนะผมชอบมากทางสลิมคอนเซ็ปต์บอกว่าคุณปาร์คอยากจะถามอะไรคุณซีคุณป๊อปปี้เอาเลยไม่นี่ถ้าทุกคนไม่เชื่อดูได้นะปากกาผมล้วนๆคิดสดเมื่อกี้เลย
ดีมากครับ คุณทำการบ้านมา
ครับ ทำการบ้านมาครับ
นี่คุณบอกใครฮะ นี่คุณบอกแม่อ้อมหรือเปล่า
บอกแม่อ้อมครับว่าเดี๋ยวไปต่อครับ
แหมฝากป๊อปปี้ด้วยนะครับฝากพี่
<laughs>
หยอกหยอกหยอกครับ
อ่ะครับมาเข้าคำถามถัดไปครับ อยากรู้ว่าเป็น best scene ของแต่ละคนในซีรีส์ซีนไหนที่ทำให้รู้สึกว่าซีนนี้ทำให้ผมจดจำซีรีส์เรื่องนี้ได้อย่างแม่นยำฮะ
ทุกซีนเลยฮะ
ทุกซีนเลยนะฮะ
แต่ละซีนมันแตกต่างกันอะไม่อยากเปรียบเทียบอะแต่ถ้าให้แบบ หนึ่งจริงๆเราชอบซีนใจรักอยู่แล้วร้องเพลงใจรักเอ้ยซีนไซยิดครับพูดผิด <laughs> ซีนไซยิดใช่ซีนตอนที่เฮียเหลียนบอกรักหนูเกื้อแล้วก็ร้องเพลงใจรักครับผม
ซีนไซยิด อ๋อ ซีนวันนั้นเขามีอีกหนึ่งตัวละครมารับเชิญที่ไปเป็น
ครับ
ใช่ใช่
พิธีกรนะ
ใช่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 
อ๋อเป็นคุณพ่อคุณเหรียญ
เป็นคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อเลย
คุณพ่อคุณเหรียญอ๋อหรืออีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง
คุณพ่อคุณแม่
อีกท่านจบมาละโอ้
คุณแม่คุณเหรียญนั่นเอง
ยังมีอีกคน
มีคนหนึ่ง อ๋อผมรู้แล้ว คนเดียว
ไม่มีผมแล้วล่ะท่าทาง
มีวันนั้นมีคุณด้วยวันนั้นมีคุณด้วยเป็นพิธีกร
อ่า
ผมจำได้
ครับ
คุณอยู่ในเหตุการณ์คุณอยู่ในเหตุการณ์
ผมอยู่ฮะผมเป็นพิธีกรงานแซยิดของคุณเองนะฮะคุณป๊อปปี้ครับ
ครับ
ครับ ของผมจริงๆถามว่า best scene ของผมคืออะไรผม เอาว่าไม่เกี่ยวกับตัวเรานะแต่ผมซีนที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์น่าจะเป็นซีนที่อยู่บนรถครับ
ฮะ
อันนี้ส่วนตัวเลย
ซีนนี้จริงเหรอ
ซีนนั้นจริงๆ
ตอนเปิดตัวของเฮียเหลียนใช่ไหมครับ
ใช่ฮะไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นซีนที่ผมพูดตรงว่าขนาดมองผ่านกระจกหลังยังรู้สึกได้เลยว่า เอาตรงๆนะฮะอันนี้พูดได้เลยนะว่าผมอ่ะวันนั้นเป็นการถ่ายทำที่อยู่ตรงแถวโซนรังสิตและถนนจะโล่งมาก
อืม
แล้วก็โล่งจริงๆครับหลังจากการดูผ่านกระจกหลังผมรู้สึกว่าอุ้ยทำไมช่วงเวลาตรงนั้นอ่ะ เขาสามารถถ่ายทำได้สุดยอดมากๆในขณะที่มีเรานั่งจ้องอยู่ คุณเข้าใจความหมายใช่ไหมฮะแล้วผมเล่นอะไรเล่นหน้าเล่นตาอะไรไปแต่เขาก็ยังมีสมาธิในการเล่นของเขาผมรู้สึกว่า
เออเออใช่
นั่นน่ะถือเป็น best scene สำหรับผมเพราะว่าเราได้เห็นถึงมุมมองการแสดงของเพื่อนเราของน้องน้องใหม่ที่แบบเข้ามาน้องนุ่นิวอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าทำไมมันมหัศจรรย์จังเลยสำหรับการที่เฮ้ย
อืม
เพียงการเรียนรู้การเวิร์กช็อปเพียงไม่นานแต่ทำได้ดูแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งที่ปั้นคุณซีมา
เฮ้ย
นะฮะ
ปั้นเป็น
ปั้น
ใช่
อะไรครับ
กันและกัน
และการปั้นกันแล้วกันผมต้องพูดตรงนะเรื่องซีรีส์นิ่งเฮียและหาว่าซื่อหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะจริงๆแล้วผมเป็นพระเอกนะ
ใช่ใช่ปั้นกันอะไรกัน
เรื่องนี้ จริงๆผมเป็นพระเอกนะนี่คุณอาจจะ
ครับ
ครับ
ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
มันยังไงครับ
ทุกวันนี้ที่คุณซีมีตำแหน่งเป็นเฮียเหลียนได้เพราะผมจ้างเขาเป็นประธานผมนะ นี่คุณอาจจะไม่รู้อะไร
อ๋อเห็นไหมครับผมทำหน้าที่เหมือนไหมฮะ
เหมือน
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 ทำได้ดีมากเพราะจริงๆผมเนี่ยเป็นถ้านับตามยศเลยผมนี่ซีเลยนะ
CEO
CEO เหรอฮะ
Security ครับ
Security ครับ
เขาส่งมุกสดๆให้ผมเลยเมื่อกี้เฮ้ยเรียก
เล่นมุก
CEO เหรอทุกคนเห็นไหม
ต้องให้
อ๋อ CEO แต่ที่รู้ๆเมื่อกี้คุณบอกว่าเผื่อยังไม่รู้รู้ๆเมื่อกี้บอกว่าคุณจ้างคุณซีมา
ครับ ครับ ผมจ้างคุณซีมา
รอบหน้าแม่บอกไม่เอาแล้วตัวนี้ไม่เอาแล้ว
หยอกเล่นครับคุณซีครับผมเกาะด้วยครับพี่ครับ นะ
ไปด้วย
อ่ะโอ
ครับ
กันครับไปด้วยกันฮะ
เคครับ เราก็พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอนะฮะเรามาเล่นเกมกันหน่อยไหมฮะเข้าช่วงเลยไหมครับ
ครับผม ครับ
เกมของเราก็ง่ายมากๆแต่เราจะไม่ได้เล่นกันแค่2คน
ครับ
เราจะต้องมีผู้โชคดีขึ้นมาร่วมเล่นไปกับเราด้วยนะครับขออนุญาตให้คุณซีนะครับจับฉลากขึ้นมานะครับ
เอาละ